ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาในวิชาการอ่านภาษาเขมรนะครับ คลิปนี้เราจะดูเนื้อหาในเมเรียนดับประใบนะครับ บทเรียนที่ สิบแปด เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ ชอ คอ ชา คัว ชัย คา คำ แช แค ไค คอ เชา เขาคะ ชาเชา คะกอ แกไค แชคอ แคไซฮา กมชาเชาตา เจ้า ชม เจชา โซคา เจเดคอ แค คอ ใน ในบทเรียนนี้นะครับเราจะได้เรียนสองตัวคือตัวชอกับตัวคอนะครับ อย่าออกเสียงเป็นขอนะครับเป็นตัวคอ เขมรไม่มีเครื่องหมายจัตวาหรือเสียงจัตวาเนาะ อันนี้คือตัวคอกับตัวชอนะครับ อยู่ในตารางนี้นะครับ รายละเอียดก็ข้างบนเหมือนเดิม มีคำอะไรที่น่าสนใจนะครับก็ ชานะครับ ชาเขมรใช้คำว่า บายชาชานี่แปลว่าผัดนะครับผัด เอ่อโอเคผัดนะครับ มันมีคำอีกคำหนึ่งคือว่าเจียนนะเป็นเอ่อแปลว่าอันนี้ทอดเนาะชาบายชาให้จำว่าบายชาคือข้าวผัดนะครับไป เวลาไปเขมรก็คิดอะไรไม่ออกก็สั่งบายชาได้กินแน่นอนนะครับ ครัวนะครับหรือครัวอันนี้คือสมองนะครับสมองที่อยู่ในหัวเรานั่นแหละนะครับ ชัย ชัยนี่แปลมาความหมายเหมือนกับคำว่ากินนะครับแต่มันเป็นคำไม่สุภาพนะครับคาผมไม่รู้ความหมายคืออะไรเหมือนกัน คำนะครับคำแปลว่ากัดนะครับแกคำก็คือหมากัดนะครับ แชะแปลว่าไหม้นะครับไฟมันไหม้เพลิงแชะนะครับ แคแคแปลว่าแขนะครับเนี่ยแข แขแปลว่าเดือนซึ่งแปลว่าพระจันทร์เลยก็ได้หรือแปลว่าสามสิบวันก็ได้นะครับ มุยแคก็คือหนึ่งเดือนนะครับ ถัดมาครับไข่ไข่ก็คือไขนั่นเองนะครับไขในความหมายว่าไขกุญแจน่ะ คือการหมุนนะครับไขควงอะไรพวกนี้หมุนหมุน ถัดมาครับคอคอแปลว่ากางเกงนะครับอันนี้ก็คือคอนั่นเอง เชาเชาแปลว่าดิบนะครับใบเชาก็คือข้าวดิบนะครับ เคาอันนี้ไม่รู้ความหมายคะ คะนี่แปลว่า น้ำมันแห้งนะครับ ตึกคะก็คือ น้ำในหม้อมันอาจจะเดือดมากมันก็คะมันก็แห้งหรือว่าคำว่าคะกอก็คือแห้งคอหรือคอแห้งนั่นเองครับอยากดื่มน้ำคะคะกอ ชาเชาแปลว่ารบกวนนะครับเด็ก เช่นเด็กน้อยมาเล่นอยู่ใกล้ๆเราก็คือกระเมงเวียโมชาเชานะครับคือเด็กมันมากวนทำเสียงดังเรานะครับ คะกอใช่ไหมครับคะกอคือแห้งคอหรือคอแห้งนั่นเองนะครับ แก้ไขแก้ไขแปลว่าแก้แก้ก็แก้ไขก็คือ เอ่อถ้าใช้ด้วยกันนะมันมีความหมายเหมือนคำว่าแก้เนี่ยแต่แต่ปัญหานี้มันมีเนี่ยนาหมู่แก้ไขแต่คือปัญหานี้ไม่มีใครมาแก้ไขอะไรเลยนะครับ แช่คอนะครับแช่คอก็คือไหมกางเกงนะครับ แคไซฮาแคไซฮาก็คือเดือนนะครับไซฮาก็คือสิงหานั้นแคไซฮาก็เดือนสิงหาคมนะครับ กรมชาชาวตานะครับคืออย่ารบกวนคุณตานะครับ เจ้าชมหลานชื่อชมนะครับเจชา หลานชมเนี่ยรู้จักผัดนะครับรู้จักประกอบอาหารในการผัดนะครับโซคา โซคาเป็นชื่อคนนะก็คือสุขานะหรือเหมือนเหมือนกับสุขนั่นแหละนะครับ เจเดคอนะครับสามารถ หรือรู้จักเย็บกางเกงครับครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ